นี่คือโรงพยาบาลลานนาที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ หนังเรื่องเพลิน ของคุณนันทาตันสัจจาเป็นผู้สร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือท่านทิพย์หม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย เป็นผู้กำกับการแสดงนะครับ ยกกองไปถ่ายทำที่เชียงใหม่แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่บางเสร่ ตอนนี้ดูที่เชียงใหม่ที่แรกก่อนนะครับนางเอกใหม่ครับคนนี้เป็นพี่สาวแท้ๆของคุณเนาวรัตน์ยุคตนันนะครับเธอชื่อชมพูนุช ยุคตนัน เรื่องนี้แสดงเป็นหมอครับแล้วก็เป็นหมอที่ชื่อเพลิน หนังก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่าเพลิน หนังเรื่องนี้ถ่ายทำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่ครับชื่อเรื่อง ที่โรงหนังปารีสออสการ์สามย่านแล้วก็วอชิงตัน ยังไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอนะครับต้องอาศัยดูจากสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดนี่แหละครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลลานนาจริงๆถ่ายกัน ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่านางเอกของเรื่องคุณนวรัตน์ยุคตนันนั้นเธอไป แสดงฉากคลอดลูกที่นี่นะครับก็เลยถ่าย แทบจะทุกอย่าง ของโรงพยาบาลอยู่ในหนังทั้งหมดนะครับแต่ว่า ผมตัดให้ดูภาพสั้นๆพอเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า นี่คือโรงพยาบาลลานนาเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วที่ ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำหนัง พระเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องครับคนนี้คุณอาภรณ์โทนวนิชนะครับ หนังเรื่องเพลินนี่เป็นหนังที่ต่อเรื่องมาจากเรื่องรักเอ่ยนะครับก็เลยมีตัวละคร ที่เดิมๆนะครับแล้วก็ไปถ่ายทำที่เชียงใหม่ รักเอ่ยนั้นถ่ายทำที่เชียงใหม่เป็นหลัก สถานที่ตรงนี้นะครับมีชื่อนะครับแต่ว่าอ่านป้ายไม่ชัดนะครับ ก็ ถ้าไม่ชลบุรีก็ต้องเป็นเชียงใหม่นะครับเอามาไว้รวมกันตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อว่า คนที่เชียงใหม่จะดูและจำได้นะครับว่าเป็นที่ไหน ของที่เชียงใหม่ หรือว่าคนที่ชลบุรีดูแล้ว นึกออกว่าเป็นที่ไหนของชลบุรีเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วก็แสดงความคิดเห็นเขียนบอกเพื่อนฝูงได้นะครับใน ช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้นะครับ นี่คุณอาภรณ์ในเรื่องนี้เขาจะมีลูกตัวน้อยๆนะครับชื่อเด็กหญิงสี่ นี่ครับ ก็มา ขับเครื่องเล่นของเด็กนะครับพ่อกับลูกในเรื่องนะครับ แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับก็คือไปที่ ห้างสรรพสินค้าเดินเข้ามาอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่าย ที่ตัวป้ายให้เห็นว่าเป็นที่ไหนนะครับ ก็นำมารวมไว้ตรงนี้แหละครับเผื่อจะเป็นที่เชียงใหม่นะครับถ้าไม่เชียงใหม่ก็ต้องอีกที่หนึ่งแหละครับที่ชลบุรี เพราะว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายสองที่เป็นสถานที่หลักๆแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับหนังเขาจะโชว์ วิวทิวทัศน์ โชว์เสียงเพลง แต่เราเปิดเพลงไม่ได้ โชว์วิวทิวทัศน์ของทัศนียภาพของเชียงใหม่ บนดอยบนภูเขานะครับ เรื่องนี้เขาฉีกไปถ่ายทำนะครับนอกจากถ่ายทำที่ ไร่วังน้ำซับนะครับซึ่งถ่ายมาตั้งแต่เรื่องรักเอ่ยนะครับ เรื่องนี้เขาขึ้นดอยไปอีกนะครับสูงเป็นดอยซึ่งเมื่อสี่สิบหกปีที่แล้วนั้นยังไม่เปิด ให้ขึ้นไปนะครับ นี่มาดูร้านขายผ้าไหมที่เชียงใหม่นะครับ ก็ไม่บอกอีกนะครับว่าเป็นร้านอะไรจริงๆเขาอาจจะบอกใน title ในเครดิต title นะครับแต่ว่า หนังเรื่องนี้เขาตัด เครดิต title ออกเวลาใช้ทีวีนี้ต้องตัดให้สั้นนะครับก็เลยไม่ทราบว่าเป็นที่ใดจับรวมกันไว้แหละครับน่าจะเป็นที่ เชียงใหม่ ไร่วังน้ำซับนั้น เป็นไร่ของคุณจรัสพงษ์อิสรางกูลนะครับ ให้ถ่ายหนังเรื่องรักเอ่ยเรื่องนี้ก็ให้ถ่ายอีกนะครับแต่ว่าฉากที่อยู่ในบ้านนั้นค่อนข้างจะน้อย จากหนังนะครับจริงๆถ่ายกันเยอะ นี่ครับมาดูดอยแห่งใหม่ที่เขาค้นพบ เมื่อสี่สิบหกปีที่แล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับขึ้นไปถ่ายที่ดอยที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าดอยคร่อมร่อง เขาบอกว่าเป็นที่ของกรมป่าไม้เอาขึ้นไว้ ขึ้นไปเพื่อที่จะดูไฟป่านะครับยังไม่เปิดให้คนขึ้นไปเยี่ยมชมเมื่อ ปีที่ไปถ่ายทำนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมมาเช็คข่าวปีนี้แล้วก็เงียบนะครับยังไม่เปิดเช่นเดียวกันนะครับไม่มีการเปิดให้ไปถ่ายทำ ปรากฏว่าหนังของท่านมุ้ยก็เห็น location นี้นะครับก็ขึ้นไปถ่ายทำแต่ว่าน่าเสียดายนะครับฉากที่ขึ้นไปนั้นจริงๆเท่าที่ดูจากเรื่องย่อแล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำนั้นมีเยอะนะครับแต่ว่าเหลืออยู่ในฟิล์มที่ฉายอยู่นิดเดียวนะครับแล้วนี่ก็คือบริเวณ ไร่วังน้ำซับนะครับซึ่งเป็นไร่ของคุณ จรัสพงษ์อิสรางกูลนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณจรัสพงษ์ทำเหมือนรีสอร์ทนะครับทำเหมือนสถานที่พักตากอากาศ เอาไว้สำหรับให้คนไปพักไปท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับที่ หนังเรื่องเพลินของท่านทิพย์นั้นเขาเข้าไปถ่ายทำ ในพื้นที่จังหวัด เชียงใหม่ครับนี่ครับตัวบ้าน พระเอกหลักเป็นคุณพิสารนางเอกเป็นคุณนวรัตน์นะครับสมัยนั้นคนที่ดูหนังของท่านทิพย์นี่จะไปดูหนึ่งการแต่งกายสวยๆสองเพลง ที่แต่งขึ้นใหม่เพราะๆแล้วก็ จุดอยากที่จะดูก็คือมุมกล้องและการถ่ายทำสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่จะทำให้คนต่างจังหวัดนั้นได้มีโอกาสเห็นพื้นที่จังหวัดอื่นผ่านการดูหนังนะครับก่อนที่จะมีโอกาสไปเที่ยวจริงนะครับและอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่หนังเรื่องเพลินไปใช้พื้นที่ในการถ่ายทำก็คือที่ บางเสร่ สัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับนี่ครับก็ผมพยายามตัดให้เห็นเป็น มุมภาพกว้างๆของพื้นที่บางเสร่นะครับที่เป็น ชายทะเลเป็นชายหาดนี่เป็นร้านอาหาร นะครับ เขาก็ถ่ายในลักษณะแบบนี้แหละครับให้เราเห็นทัศนียภาพ เมื่อ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับหนังถ่ายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับถ่ายในช่วงฤดูหนาวนะครับที่เชียงใหม่ แล้วก็เก็บมาเรื่อยนะครับแล้วก็มาเข้าโรงฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ ริมชายหาด น่ากลัวจะล้ม <laughs> ไม่ล้มนะครับต้องคิดดีๆหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่บางเสร่นะครับ ดูครับอื้อหือเฉียด นี่ก็ บางเสร่นะครับ ของท่านทิพย์นี่เวลาถ่ายหนังนี่สังเกตดูว่า จะไม่ค่อยเห็นผู้คน ที่เกิน <laughs> เกินกว่าที่ผู้กำกับอยากเห็นนะครับก็จะเงียบๆนะครับ ท่านที่ดูติดต่อกันมาบางคลิปหลายเรื่องนี่อาจจะบอกว่าอุบางเรื่องนี่ ไทยมุงเต็มไปหมดเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยมีครับไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่ทำให้พระเอก อาภรณ์โทนวนิกกับ นางเอกใหม่ชมพูนุชยุตนันท์เจอกันก็ตรงนี้แหละครับตรงที่มาเที่ยวที่ทะเล มาคนละทางนะครับอยู่กันคนละอยู่กันคนละบ้านแต่อยู่บ้านใกล้กันไม่ชอบหน้ากันด้วยนะครับ แต่ว่าต่อมาคุณอาภรณ์นั้นเป็นตะคริว คุณ อาภรณ์นี่ผู้ชายนะครับเป็นตะคริว ทีนี้ก็ คุณชมพูนุชนี่เป็นหมอก็เลยไปช่วยนะครับเป็นตะคริวแล้วตกเรือ เกือบเสียชีวิตนะครับก็ไปช่วยทีนี้ก็เลยเกิดเป็นความผูกพันเป็นความรักขึ้นมานะครับแต่เนื่องจากว่าคุณอาภรณ์นี่เคยมีประวัติในเรื่องรักเอ่ยมาแล้วนะครับ พอคุณพิสารคุณอวรัตน์หรือกลุ่มทางเชียงใหม่รู้ว่า คนนี้มาชอบก็เลย พยายามที่จะห้ามกลัวจะถูก หลอกอีกนะครับหนังเขาก็เลยทำจุดตรงนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นของหนัง แล้วก็กว่าจะตามแก้กันได้นั้นก็หนังจบเรื่องพอดีนะครับ และนี่ก็คือสถานที่ถ่ายทำหนังของ ท่านทิพย์หม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย เรื่องเพลิน ซึ่งมีอยู่สองแห่งใหญ่ๆก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่ หาดบางเสร่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ